โย โส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ ตามยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสสังฆัง อิเมหิสการเรหิยะถาระหังอา
โร
ปิเตหิอภิปูชยามา สาธุโนภันเตภะคะวาสุจิราปรินิพุโตเป ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานัสสา อิเมสการเรทุกตาปนาการภูเตปฏิคันหาตุ อามากันทิครตังหิตายาสุขายา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ อันธมยาพุทธัสสะภะคะวะโตปุปภาคณมการังกโรมาเส ยัง
นะโมตัส
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อันตมยาพุทธาภิทุติงกโรมาเส ยัง
โยโส ตถา
คะโตอะระหังสัมมาสัมพุทโธ เวชาจรณะสัมปันโนสุขโต โลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควา โย อิมาโลกันสเทวกันสมารกันสัพพรามกัน สายสมณพรามณีปชานสเทวมนุสันสย อภิญญาสัจจิกตวาปเวเทสี โยธามันเทเสสิอาทิกัลยาณามาเชกัลยาณาปริโยสานกัลยาณัง สัทธาสัพพยัญชนะเกวลปริปุณณังปริสุทธัง มัจจริยามปกาเสสี ตามหาภควันตังอภิปูชยามิ ตามหาภควันตังศิรสานามามิ อันธมยันธัมมาภิทุติงกโรมาเส ยัง
โยโส
สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก กาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนัยโกปัจจตังเวทิตาโพวิญโยหิ ตามหังธัมมังอภิปูชยามิ ตามหังธัมมังศิรสานามามิ อันธมยันสังฆาภิทุติงกโรมาเส ยัง
โยโส
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ โอสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยาติทานจา ริปุริสยุคานิอาถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตาโลกาสา ตัมมหังสังฆังอภิปูชยามิ ตัมมหังสังฆังศิรสานามามิ อันธมยังรัตนตยปนามคาทายโยเจวานสังเวคปริกิตนาปาทัญจาปนามาเส ยัง
พุทโธ
สุสุโธกรุณามหานโว โยจันตสุธาภรยานโลจโน โลกาสปะปุปกิเลสคาตโก วันทามิพุทธังอหมาทะเรนตัง ธัมโมปฏิโป วิยตาสสะทุโน โยมาคปาย
ยามะเมจะปีมะโก
โลโกตโรโยจตถาทัตถิปโน วันทามิธัมมังอหมาทะเรนตังสังโฆสุเขตาพยติเขตสานิโต โยเทตสันโตสุขตานุโพธโก โลลาปะเหโนอริโยสุเมธโส วันทามิสังฆังอหมาทะเรนตัง อิเจวะเมกันตภิปุชนายกัง วาโทตยัง
ตนยกา
วิสังขตังปุญญามยา
ยัง
มะมะสาภุปัทวา มาโหนตุเวตาสปภาวสิทธิยาเอธาตถาคโตโลเกอุปัน อรหังสัมมาสัมพุทโธ ธัมโมจะเทสิโตนิยา
นิโก
อุปสมิโกปรินิพพานิโกสัมโพธคามิสุขตาปเวทิโต มายันตัง
ธรรมังสุป วาเอวัง
ชานามันชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณะปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา อภิเยหิสัมปโยโคทุโคปิเยหิวิปโยโคทุโค ยามเปียชานะลภติตามปิทุกขา สังคิเตนะปัจจุปัน
จา
นาคันธาทุกขา สายาทิฏฐานรูปุปาทานขันโท เวทนุปาทานขันโท สัญญูปาทานขันโท สังขารุปาทานขันโท วิญญาณุปาทานขันโท เยสัมปริญญายา ทารมาโนโสภควา เอวังพหุลังสาวเกวิเนติ เอวังภายคาจะปนาสะภควโต
สา
วะเกสุอนุสาสนีพาหุลาปวัตเต รูปังอนิจจังเวทนาอนิจจา สัญญาอนิจจา สังขาราอนิจจา วิญญาณังอนิจจังรูปังอนัตตา เวทนาอนัตตา สัญญาอนัตตา สังขาราอนัตตา วิญญาณังอนัตตา สัพเพสังขารานิจจา สัพเพธัมมานัตตาติ เตมยัง
โอตินามะจา
ติยาชรามรณเนนะ โสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนาเสหิอุปายาเสหิ ทุกโขตินาทุกขปริตา อาเปวนามิมาสเกวลาสโท
จา
คันธาสันตกิริยาปัญญาเยธาติ เจราปรินิพุตังปิตาภควัน อุเทสาลหันตังสัมมาสัมพุทธัง สัทธา คารสมา นาคาริยามปาภจิตา ตัสมิภควติพรามจริยันจรามา ภิกขุนังเสขาสาชีวสมาปนา ตาโนพรามจริยังอิมาสเกวลาสะทวน ทันทาสอันตกิริยายาสาวตตุ ติ โพชังโคสติสังขาโตธรรมานังวิจโยตถาวิริยังเปติปัสสติโพชัง จตถาปริสมาทุเปกโพชัง สัตเตเตสัพพทาสินามุนินาสัมมทาคาตา วิตาพหุลิกตาสังวาตาติอภิญญายเนพาน ยะจะโพธิยาเอเตนะสัจวาเชนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกสมิงสมัยเยนะโทโมคาลาน จักาสปังคิลาเนโทขิเตทิสวาโพชัง สัตเทสยิเตจตังอภินาทิตวารโรคาโมเจสุตังคะเน เตนะสัจวาเชนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกทาธรรมราชาปิเคลานเยนาภิปิลิโตจวน เทเรนะตันเยวพนาเปตวานะสาธารังสัมโมทิโต จะอาภาธาตัมหาโวทาสิทานะโสเห นะสัจวาเชนะโสติเตโหตุสัพพทาปะเหนา จะอาภาธาตินานาปิมเหสินามาคาอัตกิเลสาวปัตตานุปฏิธรรมตังเอ นะสัจวาเชนะโสติเตโหตุสัพพทา อันตมยังตังคณิกปัจเจเวคณาปาทังพนามาเสยัง
ปฏิสังขายโย
นิโสเจวรังปฏิเสวามิ ยาวะเทวาสิตาสะปฏิฆาตายาอุณหาสะปฏิฆาตายา ยัสสมะกัสวะตาตปะเสริงสัพพสัมภาสานังปฏิฆาตายา ยาวะเทวะหิริโกปินาปฏิชาธนาทังปฏิสังขายโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิเนวะทวายนมัทายนมันดนายนวิภูสนายา ยาวะเทวะอิมัสกายาสติติยา
ยะ
ปนายวิหิสุปรติยาพรามจริยานุกหายาอิติปุรานันจเวทนาปฏิหังคามินวันจเวทนานาอุปาเทสามิ ยาตราจะเมภเวสติอนวัจตาจะภาสุวิหารโรจาติ ปฏิสังขายโยนิโสเสนาสนาปฏิเสวามิยาวะเทวาสิตาสะปฏิฆาตายาอุณหาสะปฏิฆาตายายันสมากสวตาตปะสิริงสัพพสัมภา นาปฏิฆาตายา ยาวะเทวะอุตุปะเรสยวิโนทนาปฏิสาลา รามาทังปาริสังขายโยนิโสคิลานะปัจจยะ
เอ
สัจปริคาราปฏิเสวามิ ยา อุปันนา
นัง
วายาภาธิกานาเวทนานาปฏิฆาตายาอาพยาปัชฌาปรมตายาติอันตมยาทานคาทายโยปนามาเสยัง
ยาเดว
วตาสันติวิหารวาสินี ทุเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสทิงกโรเตทวิหารมันดเล เทราจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สารามิกาทานปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิคมาจะอิสราสัพพานะภูตาสุขิตาภวันตุเต ชาลาภุชาเยปิจานตสัมภวาสังเสทชา อัทโวปปาติกา นิยานิการธรรมวรังปฏิจเต สัพเพปิทุกขัสสกโรตุสังขยัง ธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคลาสังโฆโหตุสมา อาทายจะหิตายจา อาเมราคตุสัทธามโมสัพเพปิธรรมจาริโน โอเทสัมปาปุณายามาธาเม อริยปเวทิเต ปัสสนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเน สัมมาทารังปเวชันโต เลเทโวปวัสสตุ โวเทภาวายสัตตานังสมิทาเนตุเมธานิ มาตาปิตาจาตระชา จางราคาติปุตตกังเอวังธรรมเมนะราชาโน ปัจจังราคาตุสัพพทาวันทามิเจติยังสัพพัง วัฏาเนสุปฏิทิตังสาเรริกธาตุมหาโพธิพุทธรูปังสกลังสัทธา สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัพยาปัชชาโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิคาโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตาปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ